ซี เจ More โคตรเจ๋งจากร้านขายของต่างจังหวัดธรรมดาธรรมดาสู่ร้านสะดวกซื้อน้องใหม่ไฟแรงที่แกเปิดมาแล้ว ยี่สิบ ปี ถ้าเปรียบเทียบกับคนก็ยังหนุ่มยังแน่นไฟแรงจะจัดแอบบอกว่าตอนนี้มีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย สาขาจาก ห้าสิบเอ็ด จังหวัดเรียกได้ว่าเกือบจะทั่วประเทศแล้ว บอกเลยว่าเรื่องราวของแบรนด์นี้เอาไปทำซีรีส์น่าจะมันน่าดูย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน ซี เจ More เป็นร้านสะดวกซื้อขวัญใจชาวลาดลีก่อนจะขยายไปยังจังหวัดใกล้เคียงรอบข้างจนเป็นแบรนด์อันดับต้นๆในใจของชาวบ้านแถวๆนั้นต่อมา ซี เจ More ถูกบริหารภายใต้ของคาราบาวกรุ๊ปจนถึงปัจจุบันเอาจริงตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซี เจ อาจจะดูเหมือนไม่ใช่ผู้เล่นหลักในตลาดแต่ถึงยังไงเจ้าหนุ่ม ซี เจ ก็ยังไม่หยุดขยายสาขาไปเรื่อยๆนะจ๊ะการทำแบบนี้ทำให้ ซี เจ More เติบโตได้อย่างมั่นคงภายใต้คอนเซ็ปต์ที่เขาว่าครบถูกคุ้มบอกเลยว่าผมโคตรชอบไปอยู่ใกล้บ้านจัดๆสาขานี้โคตรใหญ่ของโคตรเยอะด้วยความที่ผมไม่ได้อยากไปซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆแต่ไปร้านสะดวกซื้อก็ของไม่ครบเลยไป ซี เจ More นี่แหละอยู่กึ่งกลางพอดีแอบบอกว่าที่นี่สแกนจ่ายได้จ่ายบัตรเครดิตก็ไม่มีขั้นต่ำนะจ๊ะสินค้าของพี่แกไม่ได้เยอะแค่จำนวนแต่มีสินค้าที่ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ทุกประเภทราคาก็โคตรประหยัดยิ่งเป็นสมาชิกยิ่งได้โปรโมชั่นราคาถูกไปอีกวันเกิดครบรอบ ยี่สิบ ปีนี้ ซี เจ More เขาก็ไม่ลืมที่จะเฉลิมฉลองแคมเปญ ซี เจ More ครบถูกคุ้มครบรอบ ยี่สิบ ปี เริ่มด้วยการโปรโมทสินค้าลดกระหน่ำแบบถูกตะโกนราคาเริ่มต้นแค่ ยี่สิบ บาท แถมยังเอาแต้มสบายการมาแลกของพรีเมียมได้อีกเพียบรอบนี้มีแต้มน้อยก็แลกได้บวกเงินแค่ไม่กี่บาทก็ได้ของไปเลยแลกได้ที่หน้าร้านยังไม่หมดยังมีงานซุปเปอร์แฟร์ที่จะยกทัพศิลปินและให้ความบันเทิงแบบจัดเต็มตลอดทั้งวันนำโดยพี่ก้องห้วยไร่รวมถึงสินค้าที่ลดแลกแจกแถมกันเพียบงานจะจัดที่ ซี เจ More หก สาขาทั่วประเทศเริ่มที่นครปฐมในวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคมนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมา ยี่สิบ ปี ซี เจ More ผุดขึ้นมาอย่างกระดอกเห็ดเป็นแบรนด์ที่น่าจับตามองมีสินค้าเฟี้ยวๆ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ลามไปยันสินค้านำเข้าแถมยังเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุมาทำงานอีกซูเปอร์มาร์เก็ตของคนไทยที่อยู่เคียงข้างคนไทยขนาดนี้บอกเลยว่าโคตรเจ๋ง